สวัสดีค่ะรินดาประกันภัยนะคะ วันนี้นะคะริน จะนำเสนอสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ในสายงานของรินดานะคะ ประกันภัยนะคะ ก็คือระบบแห่งความสำเร็จที่ไม่มีวันผิดพลาดนะคะ ปัญหาหนึ่งในการทำธุรกิจศรีกรุงของเรานะคะ นั่นก็คือการชวนคนใช่ไหมคะ เพราะในธุรกิจของเรามีอยู่2อย่างเนาะ ก็คือการชวนคนนะคะ แล้วก็การสอนนะคะ ทีนี้นะคะปัญหาที่เราเจอก็คือว่าเฮ้ยสมาชิกเนี่ยนะคะ จะชวนแบบไหนเพื่อที่จะให้คนที่ต้องการอยากทำธุรกิจกับเราอะค่ะ ได้คนที่ต้องการอยากทำธุรกิจกับเรา และเห็นโอกาสทางธุรกิจเหมือนกันกับเรานะคะ วันนี้ลินก็เลย จะมาแนะนำสมาชิกนะคะ ว่าการชวนคนนะคะ เราจะชวนแบบไหนนะคะ เพื่อให้ได้คนที่เราต้องการหรือกลุ่มคนที่ต้องการอยากจะสร้างรายได้สร้างอาชีพกับเรานะคะ ลินเรียกระบบนี้นะคะว่าระบบแห่งความสำเร็จที่ไม่มีวันผิดพลาด ที่ลินบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าลินได้ทดลองใช้แล้วนะคะ กับระบบนี้นะคะ แล้วใช้ได้ผล ลินขีดเส้นใต้เลยนะคะว่าใช้ได้ผลนะคะ เพราะว่าลินได้ทดลองใช้แล้วนะคะ แล้วก็ได้คนที่ต้องการอยากจะทำธุรกิจกับเราจริงๆนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างใน step แรกในเรื่องของการชวนคนนะคะทั้งลินบอกเลยนะคะว่ามันจะมี3กระบวนการ3ขั้นตอนนะคะ1ท่านต้องชวนก่อน นะคะชวนเสร็จพาเข้าเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ขยายงานที่ของเรามีให้กับท่านทุกคนที่อยู่ในสายงานรินดาประกันภัยนะคะ3ค่ะ ท่าน เข้ามาใหม่ๆท่านยังอธิบายไม่ได้ท่านต้องพาเขานะคะไปพบกับผู้แนะนำ นะคะหรืออาจจะให้รินสอนก็ได้ นะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าคนที่เข้ามาในธุรกิจของเราเนี่ยนะคะ มีกลุ่มไหนบ้างแล้วเราจะชวนแบบไหนนะคะคนที่เข้ามาในธุรกิจเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด3กลุ่มคนด้วยกันนะคะ1คือคนที่ต้องการอยากสร้างรายได้อยากมีรายได้พิเศษนะคะอันนี้เราสามารถที่จะให้ข้อมูลเขาโฟกัสกับเขาสอนเขาแล้วก็จับมือเขาทำได้นะคะ2ค่ะ เขาคือคนที่ต้องการแค่ซื้อประกันราคาถูกเท่านั้นถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะคุณก็แค่แนะนำให้เขารู้จักกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ให้เขาซื้อประกันได้เป็นกับเจ้าหน้าที่เขาสามารถซื้อของเขาเองได้ได้ส่วนลดของเขาเองนึกภาพออกไหมคะพอปีหน้ามาปุ๊บเขาสามารถจะซื้อกับเจ้าหน้าที่เองได้โดยตรงนะคะหรือถ้าเกิดเขามีญาติพี่น้องของเขาเขาไปบอกต่อเขาก็สามารถเช็คเบี้ยแจ้งงานในกลุ่ม ของสมาชิกของเขาได้เองโดยตรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ3ค่ะเขาต้องการความคุ้มครองแค่ PA 200 บาทอันนี้เราก็แค่แนะนำให้เขาซื้อประกัน PA ได้รับความคุ้มครองแค่นั้นจบ นะคะเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเขาต้องการอะไร นะคะสิ่งสำคัญคือการชวนคนมาทำธุรกิจค่ะ เราจะชวนแบบไหนเราจะเปิดปากยังไงเพื่อให้ได้คนกลุ่มนั้นมานะคะวันนี้ลินก็เตรียมข้อมูลมาให้นะคะอ่ะ รินเตรียม3คำถามนะคะมาให้กับสมาชิกทุกคนนะคะคำถามแรกค่ะ คุณเคยคิดไหมว่าชีวิตเป็นของคุณคำถามนี้อาจจะดูแล้วมันงงๆอาจจะใช้แล้วมันยากหน่อยนะคะแล้วคุณก็อาจจะต้องพูดต่อไปนะคะว่าคุณก็รู้นะคะว่าเวลาที่คุณมีทั้งหมดนะคะหากลบด้วยเวลาการทำงานการนอนนะคะหรือการเดินทางไปทำงานการทำกิจวัตรประจำวันนะคะก็จะเหลืออยู่แค่เพียงวันละ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นที่เราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำแต่บางครั้งเราอาจจะทำไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินที่จะทำ โครงการหรือโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำกลับถูกพับไปเลยจริงไหมคะอันนี้เป็นการอธิบายหรืออีกคำถามหนึ่งค่ะ คุณพอจะรู้จักใครไหมที่ต้องการอยากจะมีรายได้เพิ่ม 5,000 ถึง 10,000 บาทเพิ่มเติมจากงานประจำที่คุณทำอยู่ ซึ่งงานนี้รับรองได้เลยค่ะไม่กระทบกับงานประจำ หรือคุณพอจะรู้จักใครไหมคะที่ต้องการอยากจะมีวันพักผ่อนยาวๆนะคะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้มีรายได้ไหลเข้ามาตลอดมีชีวิตที่อิสระคุณพอจะรู้จักใครไหม รินเชื่อเลยค่ะว่ารินใช้คำถามนี้นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะถามรินกลับมาว่าแล้วงานอะไร นะคะแล้วงานอะไรสำหรับคนใหม่นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเขานะคะจะไม่รู้ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ นะคะ แต่วันนี้คุณแค่มอบส่งลิงก์ให้เขานั่นคือเว็บไซต์ ให้เขาดู นะคะให้เขาดูรายละเอียดนี่คืองานของเราและบอกเขาไปด้วยเลยนะคะว่างานของเราค่ะไม่ต้องขายค่ะเราไม่ได้หาคนมาขายเพียงแค่เรานะคะมีหน้าที่ในการที่จะบอกส่วนดีๆส่วนลดในการซื้อประกันรถยนต์พรบหรือประกันประเภทอื่นได้ในราคาส่วนลดแค่นั้น นะคะอยากให้คุณเข้ามาดูที่เว็บไซต์นี้นะคะที่20 Insure นะคะ ซึ่งเห็นไหมคะคุณเข้ามาใหม่คุณก็สปอนเซอร์ได้คุณก็ ชวนคนเข้ามาในธุรกิจของคุณได้โดยให้เว็บไซต์นะคะอธิบายทุกอย่างแทนเรา นะคะ ถ้าคนคนนั้นสนใจเขาจะติดต่อมาหาคุณค่ะ เขาจะบอกเฮ้ยมันคืองานอะไรอยากจะรู้ข้อมูลติดต่อมาหาดูซิมันคืองานอะไร หลังจากนั้นค่ะคุณก็ง่ายๆเลยค่ะคุณยังพูดอะไรไม่ได้คุณพาเขาไปพบผู้แนะนำของคุณค่ะ นะคะพาเขาไปพบผู้แนะนำของคุณนะคะผู้แนะนำของคุณเขาก็จะสอนอะไรบ้างคะ1สอนเรื่องของ เส้นทางนะคะในการที่จะทำให้เขานะคะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาจะทำให้เขามีรายได้อีกช่องทางหนึ่งซึ่งทำควบคู่กับงานประจำได้นะคะนั่นก็คือเงิน4ด้านรายได้4แบบนะคะ2การนำเสนอ45วินาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณฟังไม่ผิดนะคะ45วินาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ3ให้ผู้มุ่งหวังเห็นระบบการทำงานของเรา เพียงแค่นี้คุณก็สามารถที่จะเห็นภาพว่าสปอนเซอร์คนที่เข้ามาในธุรกิจได้ให้เขาเห็นโอกาสในการสร้างธุรกิจ นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะลองตั้งใจฟังคลิปนี้ดูนะคะ แล้วลองไปใช้ เพราะลินใช้แล้วลินได้ผล หวังว่าทุกคนนะคะจะมีสมาชิกจะมีผู้มุ่งหวังที่สนใจอยากทำธุรกิจไปกับเรา แล้วก็เติบโตไปกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ